ค่ะเมนูค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นกครับสวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะ แม่นกเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าสารฝันเมื่อคืนนี่บ่คะคุณแม่
แมน
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เฉียดเนาะคุณแม่เนาะเกือบเนาะคุณแม่ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่า มีเขามีรุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้คุณแม่ฝันเมื่อคืนฝันจังไดคุณแม่
โอ้ยฝันว่าไปหน้า ก็ ว่าเห็นโผเขาว่าลูกให้เต่าไปเอาหลีบเขาไปหายก็เอาเทละน้อยเทละน้อย ตัวก็ไปหายเองบานหายยัดกระสอบกระสอบไปยังมันเป็นสอบปุ๋ยนี่วะ
ค่ะ
จะหายให้ลูกให้เต่ามันเอาหน่อยมันบ่เหมือนง่ายมันเอามันก็ย้อนขึ้นรถขึ้นรถ
ค่ะ
รถก็รถไถนา บ่แม่นรถปิกอัพดอก
อืม
บาดย่างไปเห็นอัน พี่น้องกันเอื้อบ้านนี่ล่ะเราจักเอาหยังไปให้กิน ผ่าเอาโผเขาไป จักมันไปย้ายใส่ๆละ บ่ฮู้ว่าเอาหยังไปให้กินก็ กินทั้งบ่ผ่าหยังจักว่ามันจะของกินหยังนะ
ค่ะ
ผู้นั้นก็เสียชีวิตแล้วละเอื้อยนั่น
อืม
อืม
เรา75 ปี
อายุ75ปีตอนเสียชีวิต คุณแม่ฝันจบแล้วบ่นี่คุณแม่
ก็ย่างไปน้ำไหน้ำหนาคือจังดำหน้าเป็นน้ำเหลื่อยยายยังเป็นน้ำเหลื่อยหน้าแม่นี่ทั้งเฮ็ดอันนั้นทั้งเฮ็ดอันนี้หลายอย่างว่าซั่นแหม
ค่ะ
อืม
ว่าให้ลูกให้เต้าเฮ็ดบ่ทันใจ
อืม
พ่อใหญ่แล้วก็ จักเราเฮ็ดหยังแล้วพ่อใหญ่แล้วก็ย่างไปย่างมาอยู่โต๊ะก็ทั้งยายโพเขาทั้งดำหน้า กลับมามาเห็น ยายแล้วนั่งเจ้าโคกลัวเอานี่มาให้มึงเพิ่นว่า ผู้เพิ่นเสียชีวิตน่ะเอาหยังล่ะตัว
ค่ะ
เพิ่นว่าจะว่าเอาหยังหักหลง
เป็นของกินบ่คุณแม่
ในหัวใจมันหลง
อืม
ตื่นขึ้นมานี่ละมันหลง
ค่ะ
จังว่ามันจือบ่ได้นี่
อืม ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
ฝันซ้ำนี่
อืม แต่ในความฝันนี่จำได้ว่าเพิ่นเอาหยังมาให้กิน
เออ
อืมค่ะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแนวกินจักมันอีหยังนี่กูเอานี่มาให้มึงกินเพิ่นว่า
อืม
เด็กน้อยเด็กเล็กมันก็นั่งกินแซ่วอยู่
ค่ะ ผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงบ่คะ อายุ75ปีเนาะตอนเพิ่นเสียชีวิต อันคำว่าโผเข่านี่มันหมายถึงอิหยังคะคุณแม่
พวกเขามันเป็นเขาลีบ คือสมัยรถ ลงสีไปสีเขาล้านนั่นล้านนี่นั่นนะ
ครับ แบบว่าเขาเรียบมันสิออกไปกับเฟื่องเนาะครับแม่เนาะ
ค่ะ
เออเพื่องมุนๆก็มี
ครับ
ก็เลยไปหายเอา
อันนี้เป็นเม็ดเข่า
มันเป็นรีบ
เม็ดเขาลีบ
เป็นเข่าลีบอ๋อ
เป็นโพเขาเป็นมุนๆก้องแต่มันเพื่องก็อยู่พุ่นแหละโพเขา
นะครับ
โผเข่าของคุณแม่เนาะค่ะ
อยู่นี้
เพิ่นหมายถึงว่า
เขาลีบ
เข่าลีบเนาะค่ะ เข่าลีบ
เขาลีบ
เวลาสีเข่านี่เพิ่น เครื่องสีนี่สิคัดแยกเนาะค่ะสิมีเข่าตรงเนาะค่ะ เข่าตรง เข่าเต็ม กับเข่าลีบเนาะค่ะ เข่าลีบนี่
ออกตั้งหาก
เครื่องสีนี่สีแยกออกต่างหากเนาะค่ะ คุณแม่หมายถึงว่าโผเข่าก็คือเข่าลีบเนาะค่ะ ในความฝันคุณแม่เอาข้าวลีบนี่ไปเฮ็ดหยัง
จักเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังนั่น บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังเลยถ้าไปหายเอาซื่อๆยาย
อืม
ค่ะ
จักสิเอาไปไสหิวไปอยู่หั่นจักสิเอาไปเฮ็ดหยัง
บาดนี้หิ้วไปจักกระสอบในความฝัน
อืม
โอ้ยก็หิวไปเทื่อละสอบปุ๋ยเนาะหวานบ่หนักก็หิวไป หิวไปมาอีก
อืม
อันมาเอาในรถนี่ละ
ครับ
ค่ะ
จักสิเอาไปเฮ็ดหยังว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
โผเขานั่นก็ได้
แต่ในความฝันกับฝันว่าได้ดำหน้าพร้อมบ่คุณแม่
เออว่าได้ดำอยู่
ได้ดำน้ำได้ดำหน้าไปพร้อม
อืม
กับว่านผัวเขาไปพร้อม
ก็มากลับขึ้นมาไม่เห็น ที่เอื้อยเจ้าของนี่ล่ะเสียชีวิตแล้วละ
อืมครับ
อืมอันนี้เพิ่นเป็นพี่เอื้อย
อ๋อลูกพี่ลูกน้องเลย
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
ลูกเอื้อย
ค่ะ
เป็นหลานแม่
ที่สำคัญก็สิเป็นผู้ที่คุณแม่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือ ผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะ เพิ่นฝันเกี่ยวเพราะฉะนั้นอายุเพิ่นสำคัญค่ะอายุ75ปีเนาะคุณแม่เนาะอายุ 75 ปี
ครับ ครับก็อย่าลืมอายุของคุณแม่นำเนาะครับเนาะก่อนฝันว่าได้กินเพิ่นว่า ฝันว่าได้กิน
ฝันว่าเขาเอาหยังมาให้เนาะค่ะเอาหยังมาให้แต่ว่า
แม่น แต่ก็บ่รู้ว่ากินหยังแต่ว่าได้กินแม่คุณแม่
อืม
อืม
อายุของคุณแม่ก็65ปีแม่นบ่คุณแม่65ปีเนาะค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขจากความฝันของคุณแม่ก็สามารถตีได้เนาะค่ะเพิ่มเติมมาค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันว่าความฝันของแม่นก
อืม
ในคลิปนี้เนาะค่ะ ตัวเลขสิเป็นตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าที่แน่ๆแม่นกให้มากก็คือ75เนาะค่ะเป็นอายุของคนที่เสียชีวิตเนาะค่ะ
ครับ
ที่ฝันเกี่ยวฝันเห็นเนาะค่ะแล้วก็มีอายุของแม่นกเองเนาะค่ะ
ขอถามเพิ่มอีกหน่อยเนาะ
65ปีค่ะ
ขอถามเพิ่มอีกหน่อยครับ ในความฝันเห็นเด็กน้อยนำอยู่บ่คุณแม่
บ่
บ่เห็นแม่นบ่
ลูกหลานเจ้าของมันก็ใหญ่แล้วล่ะ
อืมโอ้ใหญ่แล้วเนาะ
ก็ถือว่าเด็กน้อยดอกเนาะลูกหลาน
อืมครับ
ค่ะ
เจ้าของ
ครับ อ่ะ ตามสาวหนิงว่าเนาะครับเนาะ
ฝันซ้ำนี่เนาะค่ะคุณแม่เพิ่นก็ฝันซ้ำนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณแม่นี่ฝันอีก
ครับ
เช้านี้ก็บ่าวทองพูนก็สิมาตามให้อีกเนาะคุณแม่เนาะค่ะอันนี้เป็นแค่คลิปแรกเนาะค่ะของงวดนี้ค่ะ
ครับ ต่อวีกต่องวดเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเด็กน้อยดอกหลานมันเอา
อืม
โผเขาคนละหน่อยละหน่อยถือว่าเด็กน้อยอยู่มันทันใหญ่ปานใดดอกว่า
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่แม่นบ่คุณแม่
เออบ้านซ้ำอีหนูดอก
อืม
ถือว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ดอก
อืม
ประมาณ10ปีนี่ได้บ่คุณแม่
ค่ะ
เออได้อยู่ดอก
ประมาณ ก็ยังถือว่าเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
ประมาณ10ปี
ครับ
ถ้าแม่นตีตัวเลขสิเป็นตัวใดเนาะถ้า10ปี
ในความฝันเพิ่นมาเฮ็ดหยังในความฝันคุณแม่ เพิ่นนั่งกินนำกันหรือว่าเพิ่นย่างมาเอาโผเขานำคุณแม่
อันผู้เพิ่นตายนั่นบ่
ไอ้เด็กน้อยนั่นครับหลานนั่น
ว่ายังว่าใส่ไปเอาโผเขายังว่า
โอ้เพิ่นใส่เพิ่นไปเอาโผเขา
ว่าลูกว่าเต้าก็ใส่ไปเอาโผเขาซะกันเผาให้หมดในกองนั้น สั่นได้เดี๋ยวนี้
อืม
ผู้เฒ่าก็คือคุณแม่เป็นคนใส่ไป
อืม
อาจสิเป็น91ก็ได้
เนาะติดไปนำจักหน่อยเนาะเก่าหนึ่ง
ค่ะ 91ตีไว้นำแต่ว่าถ้า3ตัว ถ้าสิเอาจากความฝัน3ตัวก็เอา0ใส่เนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเป็น075เนาะค่ะ
ครับ
075ถ้าเลข3ตัวกันไว้ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่
ค่ะ ขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นี่ค่ะแม่นกนี่เพิ่นฝันสั้นๆเพิ่นว่าฝันต่อวีกต่องวดเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บข้าวลีบเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าโผข้าวเนาะค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงของโผข้าวก็คือข้าวลีบนี่ละเป็นข้าวเปลือกเนาะค่ะที่เขาสีออกมาแล้วเขาสีแยกเอาไว้ต่างหากเป็นข้าวลีบ เพิ่นก็เลยไปเก็บเอาใส่กระสอบแต่บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่าค่ะไปเก็บเอาแล้วบ่พอใจอยากได้อีกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยใส่เด็กน้อยเนาะค่ะเป็นลูกหลานเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าให้ไปเก็บเอาใส่กระสอบอีกเพิ่นว่าค่ะและแม่นกนี่ก็ย่างไปเพิ่นว่าน้ำทงไห้ทงหน้าเพิ่นว่าจักสิไปไสเพิ่นว่า ย่างไปแล้วไปพ้อ เอื้อยเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเอื้อยเนาะค่ะเอื้อยเป็นผู้เฒ่า ได้เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่าตอนอายุ75ปีเนาะค่ะไปพ้อเอื้อยนี่ เอาแนวกินมาให้กินเพิ่นว่าค่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะค่ะแต่แม่นกนี่ได้กินเพิ่นว่าได้กินเทิงกินเทิงย่างเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นว่าถือว่าฝันดีแฮงเพิ่นว่าค่ะแม่นกฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะค่ะแม่นกก็เลยเอาตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขที่แม่นกให้มาก็สิเป็นอายุเนาะค่ะเป็นอายุของเอื้อยเนาะค่ะหรือว่าพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเป็น จับใส่กับตีจากฝันเนาะค่ะเลข3ตัวแม่นกให้มา075ค่ะ075เป็นเลขอายุของเอื้อยกับตีจากฝันบวกใส่กันเนาะค่ะ0นี่เพิ่นตีจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะตีเป็น0เพิ่นว่า ส่วน75นี่เป็นอายุของ เอื้อยเพิ่นหรือว่าพี่สาวเพิ่นที่เสียชีวิตตอนอายุ75ปีเนาะค่ะเลข3ตัวตีให้075ค่ะ ส่วน75นี่เป็นอายุของเอื้อยที่เสียชีวิตเนาะค่ะเสียชีวิตตอนอายุ75ปีค่ะส่วน65นี่เป็นอายุของแม่นกเนาะค่ะแม่นก65ปีติดอายุแม่นกไว้นำเพราะว่าแม่นกเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินเนาะค่ะมีคนเอา แนวกินมาให้กินแล้วก็ฝันว่าไปเก็บเอา ข้าวลีบเนาะค่ะเก็บเอาข้าวลีบน่าจะเอามาหว่านใส่ไร่ใส่นาเพิ่นว่าค่ะมีแต่แนวใดเพิ่นว่ากติดอายุแม่นกไว้นำค่ะส่วน91นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเพราะว่าแม่นกนี่เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ตีเป็นเก้าเนาะค่ะแล้วก็เด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะก็ตีเป็นหนึ่งเพราะว่าแม่นกนี่ได้ใส่เด็กน้อยให้ไปเก็บเอาโผเขาในความฝันนี่ฝันเห็นเด็กน้อยนำเนาะค่ะไปเก็บเอาโผเขาแม่นกเป็นคนใส่แม่นกนี่ ใส่เด็กน้อยว่าไปเก็บเอาโผเขาให้อีกแน่ว่าสันเอาใส่กระสอบว่าสันเด็กน้อยก็ไปเก็บให้แม่นกน้ำผู้เฒ่าน้ำเก่าเด็กน้อยน้ำหนึ่งตีเป็น91เลข2โตค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะในงวดวันที่16สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นกสุขูสุคนค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจสาวหนิงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ